สองตัวเลย จับมา ด้านฟ้า สาวเดือนได้อีหยัง ยกครกยกถาดใส่เลย ตำกุ้ง ตำกุ้งสด ใส่อันนี้จ้ะ สะตอ กุ้งสดสะตอ ตำกุ้งสดสะตอ แซ่บๆ จ้ะ บรรยากาศฝนตกเนาะ บรรยากาศฝนตกเลยจ้ะ เอ้ย อีหล่าไม่ออกมาได้ลูก ฝนตก จะไปไหนฝนตก ลูกสาวจะไปไสฝนตก
ก็ตัวมาตรงนี้
เอาแม่กินข้าวตรงนี้ เอาวิว ขอสวัสดีพวกเจ้าไป สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศฝนตกปกๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้องเฮิมๆ จ้ะ เออ ขออนุญาตฟ้าแลบฟ้าฮ้อง ฟ้าวกินเฮา อย่าสร้างกัน วานปวดหัว วานก่อน วานก่อน วานบ่ได้เฮ็ดคลิป วานก่อนปวดหัวหลาย ปวดหัวแดดฮ้อน บัดทีนี้ อย่าสร้าง <laughs> แก้เมื่อยค่ะพี่น้อง อย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนข้าว เพิ่นว่าจั่งบ่เป็นสร้างจวดดอก มา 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 ตำหยัง ตำกุ้งสด สะตอกุ้งสด บรรยากาศฝนตกพรึมพรำ เขาลวกเส้นไว้ไหมพี่น้อง แต่มันพุ่นล่ะ เส้นหมี่ตั้งไว้นั่นแหละ เขาบ่มีข้าวปุ้น ขออภัยเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่า แต่ว่าเขามีผักบุ้งลวกกับกันจองลวกเด้อพี่น้อง น้องๆ ไม่ออกมาค่ะลูก ฝนตกค่ะ ฝนตกฟ้าร้อง ไม่กวนอะไรนะจ๊ะ มาได้จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ ครับ มากินพิซซ่ากับหม่ามี้เนาะ ครับ แซ่บๆ จงวะ ผักกันจองลวก กุ้งสด สลัด กระเจี๊ยบ เอาเนี่ย แซ่บเลย ทำเนี่ยก็ไม่ยอมปิดประตู จัดจ้า มาพี่น้อง แซ่บ แซ่บปากเปิด แซ่บเลยเบอร์นี้ ฝนตกเลยพี่น้อง แซ่บปาก กินของฮ้อนมา เอาก็กินป่น ป่นกับข้าวสวย ป่นที่ไว้ ไว้มื้อละ เบิ่งแล้ว ตำใส่กะแซ่บเลยพี่น้อง ไปต่ออยู่ข้างล่าง น้ำตำแซ่บนะ กินจ่อง จ่องลวก แช่ตู้ไว้แล้วจ้ะ กับจ่อง แช่ตู้แข็งมา เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดแต่มื้อก่อนเนาะ ลาวิเนีย โอเพน เนาะ ปิดประตู อะไรพี่น้อง อดค่ะ มันเสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องเพิ่มๆ แซ่บ แซ่บ บรรยากาศฝนตก แซ่บดีจ้ะ เหมือนฝนตกสองตัวเลย มันจับนะ ย่านฟ้า
Salut.
ปิดประตูด้วย เนาะ มืดบ่พี่น้อง ค่ำ ทุ่ม 1 ละ มาแล้วพ่อ ฟ้าก็ฮ้องฟ้าฟ้า บ่สน มืดขออภัยเด้อพี่น้อง ค่ำ ฟ้าครึ้มฟ้าฝน แต่ว่าอยากได้มากินบรรยากาศข้างนอก เป็นการฝนตกเย็นๆ ฮ้อนหลายมื้อเนาะ แซ่บก็นะ
Bonsoir.
<laughs> Quoi ? Bonsoir. Tu bien ?
Ah, bonsoir, madame, ça va ?
Hein ? คักว่ะ บ่ใส่ส้ง ถอดชุดอันนี้มา ชุดมอเตอร์ไซค์มัน มาบัดดีไปแล้ว แต่งตัวบ่สุภาพ แซ่บพี่น้อง มันได้ตำสะตอเม็ดกระถิน โอ้ เผ็ดแสบปาก กินแนวฮ้อนแล้วจ้ะ ซุปเงา แล้วค่อยกินเบิด กินเงาละ ต่อ ต่อเหรอ เอาละพี่น้องจ๋า สาวเดือนขออนุญาตนั่งกินนั่งเล็ม กับบรรยากาศฝนตก เอาฟ้าคือเหลี่ยม <laughs> ฟ้าวไปเนาะ เอาไปกินเล็มเบิดแซ่บหลาย คลิปก็ยาว มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีจ้า